นางไม้จ๊ะ นางไม้ จ๋า ขอสามตัวตรง ก็พอ สาธุสาธุสามตัวตรงเด้อนางไม้ถ้าแกมาให้ฉันแกเป็นฟืนเด้อ
ดังไม่หยุดฉุดไม่อยู่ค่ะสำหรับยายดวงจ๋าจ้า ซึ่งปกติยายแกก็ดังอยู่แล้วนะคะพอพี่หน่วงหรือว่าคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยไปแชร์คลิปนี้มา กลายเป็นว่าตอนนี้ดังกว่าเดิมอีกค่ะยายดวงแกเป็นใครทำไมดังขนาดนี้เดี๋ยวทิชาเล่าให้ฟังค่ะ ปัจจุบันยายดวงแกเป็นอินฟลูเอนเซอร์สายฮาค่ะ ในอดีตยายดวงเคยเป็นช่างเย็บผ้ามาก่อน แต่ว่าคุณแม่เริ่มแก่ชรามากแล้ว เจ็บปวดออดๆแอดๆหลงๆลืมๆ ยายดวงก็เลยเลิกอาชีพเย็บผ้าซะ แล้วก็กลับมาดูแลคุณแม่ค่ะ แล้วด้วยความที่ยายดวงแกชอบเล่น Facebook ก็เลยอัดคลิปเรื่องราวของคนในหมู่บ้านต่างๆนำมาทำเป็นคอนเทนต์ให้ทุกคนได้รับชมกัน ทำไปทำมาเริ่มจะมีแฟนคลับค่ะ เพราะคลิปของยายดวงแกก็ตลกจริงๆนะคะ บางคนก็ชอบขอให้ทำแนวนั้นบ้างแนวนี้บ้าง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องด่าผัวนินทาชาวบ้านเรื่องหวยหวย เรื่องป้าข้างบ้านอะไรประมาณนี้ค่ะ ปัจจุบันยายดวงมีผู้ติดตามอยู่ที่ 2.9 แสนคนเลยนะคะ ยอดวิวแต่ละคลิปไม่ธรรมดาค่ะ แล้วคลิปที่ยอดวิวสูงสุดของยายดวงคือ 13 ล้านกว่าวิวเลยค่ะ จะสนุกจะฮาแค่ไหนลองไปดูตัวอย่างกันได้เลยค่ะ
สบายใจเลยเนาะจะพาไปหาผัวใหม่ <laughs> กูอยากหัวละเฮ้ยยายตายยายแม่เฮ้ย มาแต่ช่วยงานมึงเห็นผัวกูไหมกูหายไปช่วยเขาแต่เช้าเดี๋ยวกูหายไปหอแกงหออายมาให้ลูกให้เมียก่อนแล้วค่อยกลับไปช่วยเขาใหม่ ไปแต่เช้าแล้วงานมันจะค่ำแล้วไม่เห็นกลับบ้านกลับช่องนี่นะไปอยู่ตรงไหนไอ้กูน่ะกูไม่อยากไปได้นะเมื่อกูอายเขาพอไปถึงงานนี่อายไม่อายแหละมันดิ่งไปตรงบนไม้ก่อนแหละไปแย่งโคซกก็พูดกันปากเป็นกระเปียกน้ำลายฟองปูดก็มุมปากไหนแรงจิกสลัดไอ้ฟ้าผ่าน่ะกูเกลียดเกลียดกูพากันมานั่งเบียดนินทาแต่เขามัดวันน่ะกูจะกลับบ้านแล้วเด้อเพราะว่าผัวกูหายไปหุงข้าวหุงน้ำกูลุกหามีใครนินทาตามหลังกูได้ขาดเด้อ
ไม่เป็นสงสัยทำชั่วไปหลาย หัวทะลังวะ
ครอบครัวมึงมีปัญหาแล้วมึงเงียบกิ๊บ ครอบครัวกูมีปัญหาแล้วมึงเล่าเข้าไปทั่ว นางไม้ จ๊ะ นางไม้ จ๋า ขอสามตัวตรง ก็พอ สาธุสาธุสามตัวตรงเด้อนางไม้ถ้าแกมาให้ฉันแกเป็นฟืนเด้อ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ